สู่วันที่2ของการเดินทางนะคะ เราออกจากภูลังกามามุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านสปันค่ะ ทางคือแบบ
ดีนะ
<laughs> โค้งเยอะมาก ทุกคนระหว่างทางไปหมู่บ้านสปันนะ เราจอดข้างทางเพราะอะไรไหมเราเจอวิวสวยๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เราต้องหาวิวแบบ ที่คนอื่นเขาไม่เคยไปกัน ทุกคนดูวิวดิ วิวข้างทางอะเนี่ยแบบ คือดีมากอะมองลงไปเห็นหมู่บ้านด้วย แต่เราไม่รู้นะว่าหมู่บ้านอะไร แล้วดูสายหมอก ที่เห็นนะคือหมอกนะคะ คือแบบโอ้โห คือดีอะอุ้ยสวยมาก ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิว 1715 แล้วนะคะ ไปถ่ายรูปกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆจุดชมวิว 1715 นะคะ ดูวิวนะคะ ดูด้านหลัง สวยมากทุกคน อากาศกำลังดีเลย ชมวิว 1715 นะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เรามาถ่ายรูปกัน ตรงนู้นมีหมอกด้วย ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ สายหมอกบอกฮักบ้านสปันค่ะ นี่เลย นี่เราจะให้ดูบรรยากาศด้านบน นี่นะคะ นี่คือที่พักของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีพนักงานมาช่วยเราแบกกระเป๋าไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพักเรานะคะ ชื่อว่าบ้านชมพูภูคาค่ะ นี่ก็จะเป็น บริเวณห้องพักของเรานะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เพราะว่าเราจะจองแบบ ห้องน้ำส่วนตัวแล้วมันเต็ม เป็นด้านในห้องพักเรานะคะ ก็จะมีพัดลม ปลั๊กนี่คือที่นี่ดีเลยอะมีให้เราพร้อมเลย นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมไว้ให้เราพร้อม ปลั๊กไฟให้มาทั้งสองอันน่ะ อันนี้ก็คือบริเวณนี่ ถ้าตอนเช้ามีหมอกนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก แต่แอบเสียดายว่าเรา จองได้ห้องน้ำรวม ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่เลย ก็เดินไม่ไกลมากเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือจะวิวด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ดีมาก นี่นะคะ ก็ระเบียง ห้องพักของเรา ห้องพักนี้ก็ราคา 3,200 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมของเรานะคะ แต่ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ พาไปดูชมด้านใน นี่นะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เมื่อเรายกกระเป๋าขึ้นไปเก็บบนที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปกันที่หยุดเวลาคาเฟ่ต่อจ้า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดสะปันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเดินเข้าไปชมด้านใน วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่อยู่ภายในหมู่บ้านสะปันนะคะ เราก็เอารถมาจอดที่วัดนะคะ เพราะว่าหยุดเวลาคาเฟ่นี่คืออยู่ติดกับวัดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ เข้าไปด้านในกันค่ะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นบริเวณจุดชมวิวนะคะ คนมานั่งถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย คาเฟ่นะคะ ตอนเย็นเราก็มานั่งรับประทานหมูกระทะกันที่ขุนเขาทารานะคะ เพราะว่าที่ที่พักเราเขาไม่มีนะ นี่เลยค่ะ
ครับ
ชุดนี้นะคะ 299 เยอะมาก จะใช้เตาไฟฟ้านะคะ แต่บรรยากาศดูสิ อร่อย
เปิดไฟมาก
ขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่พักเรายามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่ม อากาศกำลังเย็นเลยค่ะ
ไม่เย็นมากนะที่ว่ากำลังดี
ก็หนูหนาวอะ
หมายถึงว่าเราก็ต้องบอกเขาว่ากำลังดี
ก็มันกำลังเย็นไง แต่ว่ามันไม่ได้หนาวมาก ทุกคนดูวิว มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ที่เป็นไฟเนี่ยก็คือบน อันนั้นก็ที่พักดอยอิงดาวนะคะ อยากไปมากเลย แต่ว่าเราจองไม่ทันเต็ม ทุกคนดูอากาศยามเช้านะคะ หมอกอ่อนๆแบบ อากาศดีมาก เย็นสบาย อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าเรานะคะ พนักงานเขาก็จะมาจัดให้นะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าบดเองนะคะ
ค่ะ เราดริปกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะมารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ นี่เลย ว้าว เรากำลังจะเดินทางออกจากที่พักกันนะคะ ที่พักต่อไปของเราก็คือเกลือธารารีสอร์ทก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะคะ เราก็ยังนอนอยู่แถวบ่อเกลือนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปที่พัก เราจะแวะเที่ยว แถวๆหมู่บ้านก่อนนะคะ ที่จะไปก็คือน้ำตกสะปันค่ะ